พลังงานคือสิ่งจำเป็นสำหรับทุกภาคส่วน และพลังงานคือสิ่งที่ใช้แล้วหมดไป อีกทั้งการเติบโตทางด้านเศรษฐกิจทำให้การใช้พลังงานมีมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนของผู้ประกอบการโรงงานอุตสาหกรรม ดังนั้นการใช้พลังงานอย่างประหยัดและตระหนักถึงคุณค่าจึงเป็นสิ่งจำเป็นที่ทุกภาคส่วนควรมีส่วนช่วยกันในการประหยัดพลังงานเพื่อวันข้างหน้า ทั้งนี้ด้วยทางกองทุนเพื่อส่งเสริมการอนุรักษ์พลังงาน สำนักงานนโยบายและแผนพลังงานกระทรวงพลังงาน สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย ได้ตระหนักถึงความสำคัญ ด้านการบริหารจัดการและเพิ่มประสิทธิภาพด้านการอนุรักษ์พลังงาน ร่วมกันจัดตั้งโครงการจัดตั้งศูนย์การเผยแพร่แนวทางการอนุรักษ์พลังงานในภาคอุตสาหกรรม
ที่มาของโครงการจัดตั้งศูนย์การเผยแพร่แนวทางการอนุรักษ์พลังงานในภาคอุตสาหกรรมนะครับ ที่มาของโครงการนี้ก็เนื่องจากว่าภาคอุตสาหกรรมเองเนี่ยเป็นภาคที่มีการใช้พลังงานนะครับสูงที่สุดนะครับประมาณ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับรองลงมาก็เป็นภาคการขนส่งประมาณ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับในส่วนของภาคอุตสาหกรรมเองจริงๆแล้วการอนุรักษ์พลังงานเนี่ย มีการดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องนะครับโดยเฉพาะโรงงานอุตสาหกรรมขนาดใหญ่นะครับแต่สำหรับโรงงานประเภท เอส เอ็ม อี นะครับหรือโรงงานขนาดกลางขนาดเล็กที่เราทราบกันดีเนี่ย มีการพยายามที่จะอนุรักษ์พลังงานเหมือนกันนะครับแต่เนื่องจากว่าข้อจำกัดของเขาไม่ว่าจะเป็นเรื่องบุคลากร ความรู้นะครับหรือประสบการณ์ต่างๆยังขาดอยู่นะครับทางสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยโดยสถาบันพลังงานนะครับก็เลยมีการ ขอรับการสนับสนุนนะครับจากกระทรวงพลังงานนะครับเพื่อดำเนินโครงการนี้นะครับเพื่อที่หวังว่าจะมีศูนย์เผยแพร่การอนุรักษ์พลังงานเนี่ยสิบแปดศูนย์นะครับทั่วประเทศ
โดยมีวัตถุประสงค์ดังต่อไปนี้ หนึ่ง รวบรวมและพัฒนาเผยแพร่ความรู้แนวทางการอนุรักษ์พลังงานในโรงงานอุตสาหกรรมให้มีความเหมาะสม สอง เผยแพร่สื่อความรู้และแนวทางการอนุรักษ์พลังงานในโรงงานอุตสาหกรรมให้ผู้ประกอบการภาคอุตสาหกรรมทั้งประเทศได้นำไปประยุกต์ใช้ สาม สร้างจิตสำนึกในการอนุรักษ์พลังงานให้กับบุคลากรในภาคอุตสาหกรรมด้วยการมีศูนย์กลางการสื่อสารเผยแพร่ความรู้การอนุรักษ์พลังงานในภาคอุตสาหกรรม โดยโครงการจัดตั้งศูนย์เผยแพร่แนวทางการอนุรักษ์พลังงานในภาคอุตสาหกรรม จัดให้มีวิศวกรทั้งหมด สิบแปด คน โดยการคัดสรรผู้ที่มีความรู้ความสามารถ เพื่อให้คำปรึกษาในการอนุรักษ์พลังงานต่อภาคอุตสาหกรรม โดยมีเป้าหมาย และสิ่งที่คาดว่าจะได้รับดังนี้
สำหรับ การให้บริการนะครับของวิศวกรประจำโครงการนะครับหรือวิศวกรประจำศูนย์นั่นเองนะครับ อันแรกเลยก็คือในเรื่องของการเผยแพร่สื่อความรู้วิศวกรก็จะเผยแพร่ข้อมูลความรู้ เรื่องของคู่มือนะครับเรื่องของสื่อต่างๆนะครับให้กับภาคอุตสาหกรรมนะครับนอกจากนี้ยังมีการในเรื่องของการรวบรวมปัญหาอุปสรรคนะครับของภาคอุตสาหกรรมเองนะครับเพราะว่าวิศวกรเนี่ยจะเหมือนกับเป็นหน้าด่านนะครับในการที่จะประสานงานแล้วก็ติดต่อกับโรงงานอุตสาหกรรมทางผู้ประกอบการหรือทางโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยสามารถที่จะมาปรึกษานะครับในเรื่องของการประหยัดพลังงานในภาคอุตสาหกรรม
สถาบันพลังงานเพื่ออุตสาหกรรม สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย หวังให้โครงการนี้เป็นอีกหนึ่งความตั้งใจที่จะผลักดันให้ทุกภาคส่วนได้ให้ความสำคัญกับการอนุรักษ์พลังงาน สร้างจิตสำนึกที่ดีในการใช้พลังงาน และหันมาช่วยกันอนุรักษ์พลังงานในภาคอุตสาหกรรมอย่างจริงจัง เพื่อเกิดการลดใช้ และส่งผลให้ประเทศไทยได้มีพลังงานใช้อย่างยั่งยืนสืบไป